ฉี่
เฮ้ย
กินตะงอยก่อน
<laughs> อีน่าเกลียด
กินแบบสะบัดหนีจะได้รู้ว่าลิ้นเร็ว
ผู้หญิงผวา
ทำไมอ่ะคนซูมดูนี่ดิคือมันคืออะไรวะ
รู้แล้วจูหอย
ดูเค้กดูหอยพ่อมึงเนี่ย โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับอ่ะโทษ
เอา
<laughs> หลังจากที่ได้ดูคลิปไอ้เฮียหลุยไปล้างรถแล้วนะครับอันนี้พี่ได้ซื้อหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ว่าจะให้ทำคลิปนะครับตอนแรกเลยแล้วทีเนี้ยไอ้หลุยมันไปล้างรถพอดีอันเนี้ยตัวโคตรใหญ่เลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยแหละตัวโคตรใหญ่อ่ะ ดูกระดองมันดิประมาณเนี้ยอ่ะถ้าประมาณนี้ก็เกือบฝ่ามือนึงอ่ะเนาะใหญ่แต่กระดองนะตัวก็ใหญ่
โอ้โหโคตรใหญ่อะ
ตัวก็ใหญ่
วิธีการกินนะไอ้หลุยมึงดูก่อนคำแรกดูนะ
โอเค
ใครทำน้ำจิ้มอ่ะ
คำแรก มึงอะไรทำดูนะ
<laughs>
คำใหญ่ๆเลยเฮ้ยตอนแรกว่าจะไปกินกลางทุ่งนานะครับ
เผ็ดนะเผ็ดนะ
นี่นะครับตักเยิ้มๆเลย
โอ้
โอ้
อืม
น้ำจิ้มเป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวเลยเหรอ
เป็นซีฟู้ดเปรี้ยวมาก
มะนาว3 ลูกนี่เปรี้ยวได้ไง
ต่อไปเป็นไอ้หลุยลองดู
ดูนะครับดูนะครับทำไมเนื้อเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ <laughs> ดูนะครับทุกคนต้อย
เนื้อเป็นยังไงวะ อ้าว กินให้คนดูดูใหม่ดิคนดูไม่เห็นนะขออีกคำดิคนดูไม่เห็นเป็นไงได้ไหมอ่ะที่เราลองชิมดู
อันนี้นี่เขานี่
ฉี่
เฮ้ย
กินตะงอยก่อน
<laughs> อีน่าเกลียด
ร้อนในอยู่ด้วย
พวกผู้หญิงงงอ่ะกินอะไรไง เห็นดูดเก่ง กัดแม่งให้หมด
ไม่เคยทำอย่าพูด
เคยอันนี้น่าจะเป็นหอยแก่ ก็หอยแก่ๆอะไรเงี้ย เราจะมีคำคนใหญ่อันนี้นิวซีแลนด์ บึ้มบ้ามซัมเบ้คน
นี่
รับประกัน
ดูลองไปซื้อมากินดูก็ได้นะผม
รับประกันเลยนะว่าใหญ่ทุกตัวใหญ่ทุกตัวจริงๆไม่มีตัวไหนที่เล็กเลยอ่ะ
มีไซส์แก่มีไซส์หนุ่มๆไหม
เนี่ยนี่ ฮิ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 
ฮีนะ
เบิร์นโชว์
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะตัวนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ
ตะงอย
ตังงอยของมันเราต้องดึงออกมาก่อนเหมือนไก่อะไรเงี้ยเพราะเหมือนไก่
เห็ดเข็มทอง
อี
ตัวเองมีอยู่ในตัวถ้าเป็น มีอยู่ในตัวลองอีให้อีอาขำกิ๊กกัก
เหมือนของมึงอ่ะมากกว่าไม่เหมือนของกูหรอก
อร่อยมากๆเลย
อร่อยเนาะ ดูดิเปลือกโคตรใหญ่ผมขอเปลือกไว้ตรงนี้เลยให้ทุกคนดู200 กว่าบาทเองทุกคน
ต้องป้อนรถผมด้วยดิ
กินน้ำแป๊บ
รถผมต้องกินด้วยดิรถผมต้องกินด้วย
รถอะไรมอไซค์อ่ะ
ใช่
ต้มป้อนด้วย
ต้อง ตะงอย
มันจะกินทางไหนไอ้หลุยถามจริง
อย่าตังกอง
โอ้โห
อ๋อหยอดตรงกองเอาไม่ลั่นเดี๋ยวกูเผื่อไว้
เช้า
อย่าเลย
5-6 ชิ้นเผื่อรถมึงหิวไง
เช้า
ไม่เอาไม่เอา
เช้ามารถ
รถมึงหิวตังค์ด้วยไง
เย็นมารถเช้าเย็นรถ
คือคนรักรถครับ
พี่แม็กสะบัดหนีจะได้รู้ว่าลิ้นเร็ว
ผู้หญิงผวา
ทำไมอ่ะ
เปล่าครับ
อันนี้จิ้ม
ต้องผวาอยู่แล้วไอ้นี้มันเลวเฮ้ยไม่ใช่มันร้าย
รู้ จิ้มกันโคตรเยอะซื้อมา3 โลตัวใหญ่นะ
โอ้โห
ผมว่างานนี้มีหมด
ไม่หมดหรอกดูจากทรง
อุ้ย
โหกินไม่ได้อร่อยเลยครับทุกคนร้อนใน
ไหนพี่ดูปากข้างในให้หน่อย
ไม่ให้ดูครับ
ไปทำอะไรมาเหรอฮะ กูถามมึงไปทำอะไรมากูถามมึงไปทำอะไรมา
น้องมันเหม็นปากอะ
เบา
ฮะ
อุ้ยเดี๋ยวผมรุด
มึงทำอะไรมาทุกคนคิดว่าไงอะพอมาแดกปุ๊บแม่งคิดถึงรถแล้วก็คิดแต่ถึงได้รถเฮีย มันสัมเบ้ดิ2 ชิ้นเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าน้องผมเอางี้ถ้ามึงกิน5 ชิ้นนะติดต่อกันทุเรียนกูซื้อให้ลูกหนึ่งเลยอันนี้
ไม่เอาเฟรมรถ
ได้คนไงกูซื้อให้กูบอกไอ้ฝุ่นไปแล้วด้วยที่กูจะซื้อให้5
ได้ โอเค
ชิ้นนะ
ทำไมตอนกินทำไมต้องแบะมันด้วยอ่ะก็กินแบบนี้ไปเลยสิทำไมต้องแบะกินดึงกินอย่างเงี้ย
เวลาจะแทงมันก็ต้องแบะออกก่อนวะ มันเป็น
โอ้โห
อะไรของอะไรมากิน
เนี่ยแบะออกอย่างเงี้ยมันโคตรน่าเกลียดอ่ะทุกคนดูดิแบะออกแล้วก็กัดกินข้างในอ่ะโอ้โห
เอา ไอเดียเวลาผู้ชายเขากินเขากินข้างในไม่ได้กินแบบนี้นี่น้องผม4 ตัวแบบบึ้มบั้มซัมเบ้4 หอยไง4 อันนะหอย4 อันน่ะ บึ้มบั้มซัมเบ้
จิ้มเบาๆพอครับร้อนใน
ถ้ามึงทำได้เฟรมเป็นของมึงถ้ามึงคายออกปุ๊บกูไม่ให้เลยนะ
ได้ครับ ได้
มึงสัญญาอะไรก่อนเอาสัญญาก่อน
สัญญาจะรักและภักดีไม่ดี
อ่ะ1 2 3กูไม่เคยเห็นใครแดกขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะเหี้ยไอ้ลูกรักของพี่มึงแม่งกินได้ยังไงวะกูเห็นมึงนะ
อย่าอ้วกนะอย่าอ้วกนะ อย่าทำน้องจะอ้วก น่ะบอกว่าอย่าทำมันจะอ้วก
ร้อนใน
อ๋อมันร้อนไหนเอาเข้าเอาเร็วเร็วเร็วอ่ะทีละครับหนึ่ง เร็วเร็วบึ้มมันซัมเบ้ไปเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยหลุยเดี๋ยวกูเคกไอ้เด็กเขี้ย สอง เร็วเร็วคำที่3รออยู่ เอาเร็วเร็ว
เอาที่สามแล้ว
เอาเร็วเร็ว เพื่อเฟรมรถมึง
ทำได้ทุกอย่างจริง
ร้อนไง
หมดแล้วครับ
อย่าตอแหลมึงยังตอแหลคนดูอีกเหรอเงินนี่หมดอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ให้เฟรม
ครับผม
อร่อยไหมนิวซีแลนด์
อร่อยดี
เอาอีกไหม
อิ่มละ
ไปไหนอ่ะ
ไปล้างรถ
ไปไกลๆตีนเด้อไป ลูกเชี่ยเนี่ยมันไม่สนใจแล้วนะครับทุกคนมันก็กินแค่นั้นของมันอ่ะ
ล้างเช้าล้างเย็นจริงๆรถนี้
โอ้โหตี 4 ตี 5มันตื่นมาล้างอ่ะคนดูคิดว่าไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าข้างบ้านเขาจะด่าเมื่อไหร่นั่นแหละ
คือทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบนะมาตื่นตี 5มาทำเสียงกิ๊กกักชวนเขาตื่นเขาให้มาดูมันทำอะไรอ่ะ
อืม เออ
ล้างรถอันเนี้ยผมซื้อมาโคตรแพงอ่ะเพื่อจะให้มันลองได้กินอ่ะดูดิเหี้ยจริงแต่ถามว่าอร่อยไหมสำหรับคนชอบกินหอยแมงภู่นะครับผมว่ามันก็อร่อยนะคือมันร่วมเหมือนมันร่วมมาแล้วเนาะรอบนึงแล้วที่มันก็
แล้วเขาก็ฟิตไว้
เขาก็ฟิตไปแต่น้ำจิ้มมันอันนี้เกิน
น้ำจิ้มมันอะไรเหรอ
เปรี้ยวเกิน
ทำไมมันไม่อร่อยเหรอ
ถามเนาะ
อ่ะทีหลังก็ทำเองไม่ต้องใช้
เฮ้ยเสียงอะไรยิงยิงนั่นวะเฮ้ยมึงดูดิ
ทหาร
ทำหลังคาใหม่ซะ
โอ้โหยิงงัดยิงงัดอยู่นั่นแหละ
ทหารยิงปืนกัน
กินไปแล้วกี่ชิ้นวะเนี่ย โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ยยังไม่หมดเลยแต่ผมจะให้บวยบูก็ไม่อยู่อีกจะให้พวกใครกินต้องรับผิดชอบอีกไอ้หลุยก็ไม่กิน
แต่แหนมก็ไม่อยู่อีก
เอาแค่นี้พอก็ได้เดี๋ยวกินให้คนดูอีกสักหน่อยก่อนแล้วกัน
รอยเขาราดให้
ขอลาเสร็จเปลือกแบบกินแบบเปลือกแบบเบสิกอะ พอแล้วน้ำจิ้มเผ็ด
ราดด้วยกินพร้อมกัน
หนึ่งสอง
อาเมียเมียโต
มึงไม่ได้กิน ไอเหลือง
ใส่เพลงประกอบครับ
อยากกินหอยเด็กว่ะนี่มันเป็นหอยแก่
อามีที่เมียเอาโม อาเมียเมีย
พูดอีกที
อยากกินหอยเด็กเกิน17 18 19อะไรเงี้ยมีบ้างครับ
คุกหัวโต
เอาไว้กูบอกว่าอายุ17 18 19เพื่อเขามันชอบกูดูกูได้ไงกูจะได้เคลียร์เมียคนนี้ทิ้งได้หาใหม่
ดีจะได้หาผัวใหม่
แลกกัน
มึงพูดก่อนนะ
ใช่นอนเล่น <coughs> อร่อย
พอบ้านใจกล้า
คนซูมดูนี่ดิคือมันคืออะไรวะ ลองแกะมันดูนะดูนะดูตั้งใจดูแป๊บนึง
แต่งอยเปล่า รู้แล้วจูหอย
ดูเค้กดูหอยพ่อมึงอ่ะ ลีลา โอเคครับทุกคนถามว่าอร่อยไหมคะแนนเต็ม10ให้9ให้1 9กับ1นะเพราะว่ามันเกิน10เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้8
ทำไมอ่ะน้ำจิ้มให้เท่าไหร่
ให้10เพราะกูทำ
มึงลองมาแดกว่ะคนดู
ที่หลังมึงก็ไม่ต้องใช้กูน้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องอะไร
ซื้อเอาอย่างดีว่ะ
โอ้โหอันที่มึงซื้ออ่ะเปรี้ยวจี๊ดเลยไม่มีอะไร
ปิ้วตีคืออะไรปิ้วตี
เปรี้ยวจี๊ดก็บอกเปรี้ยวจี๊ด
มึงลองย้อนกลับไปดูนะคนดู
เปรี้ยวจี๊ดเลยเปรี้ยวจี๊ดเลยจี๊ดเลย
เอาโหเสียงอะไรเนี่ยมาแล้วเรือดำน้ำ
ถ้าเขาจะ
มาแล้วมาแล้วเว้ย
ปารองเท้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มาแล้วเว้ยโอ้โห
ไปแล้วเด้อ
ไปตายไอ้สิบล้อหามเลยเด้อ เขาละอามันแล้วจริงๆไอ้เหี้ยกูยังละอามันแทนเลยเนี่ย
กูกว่า
โอเคครับทุกคนพอละถามว่าอร่อยไหมก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
อร่อยอยู่ได้อยู่
แต่มันก็คุ้มกว่าที่เราไปซื้อตลาดมันโลเท่าไหร่วะ
โลละ3 โล 100เลย
3 โล 100นะครับก็คือแต่มันตัวนิดเดียวเนาะ
ถูกมาก มันตัวนิดเดียว
คนอาจจะเคยใครเคยกินหรือไม่เคยกินก็คอมเมนต์มาดูนะว่ามันคุ้มไม่คุ้มผมไปซื้อมาไปละใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยให้สู่ 500,000 sub นะครับแล้วก็อย่าลืมไปเล่นด้วยเกมที่ผมบอก เจอกันโอ้ยกูเมาหอย กูเมาหอย
อุ้ย มึงเวอร์ไปแล้ว
จริงๆตากูจะบวมทั้งเนี่ยจริงกูจะหลับกินอะไรจะหลับกูแพ้หอยกูแพ้หอยอย่างนี้
ตายซะเอาอะไรกินอ่ะ
ไม่โอ้ยผมไม่กินแล้วอีนี่ฆ่าผัวเด้อ ไว้กูลองจ้องหาเมียใหม่อยู่หรอกมึงไม่อยู่ไม่สำคัญอะไรปุ๊บกูไล่ทิ้งแล้วไม่ต้องห่วง
ได้ได้ได้
โอเคครับเจอกัน